เป็นทางหลวงสาย 33 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสาย 33 เนี่ยมีปัญหาอยู่บางขั้นตอน บางตอน ซึ่งยังติดขัดอยู่นะครับ แล้วก็ทะลวงเส้นนี้ให้ได้ทั้งเส้นนะครับ เส้นนี้เข้าใจว่าจะเป็นเส้น 304 ซึ่งจะเชื่อมปราจีนบุรีกับนครราชสีมา ซึ่งไปติดปัญหาอยู่บางส่วนบริเวณนี้นะครับ เรียนท่านประธานครับว่า 2 เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นยุทธศาสตร์ ของกลุ่มภาคกลางตอนกลาง แล้วก่อนที่เราจะไปทำเส้นทางอื่น ต้องทะลวง 2 อันนี้ให้ได้นะครับ ผมเรียนว่าเมื่อตอนที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาชายฝั่งทะเลตะวันออก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รวม จังหวัดของภาคกลางตอนกลางเข้าไปอยู่ในกลุ่มของจังหวัดของ จังหวัดใน ชายฝั่งพัฒนาชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีท่านประจินจันทองเป็นประธาน ท่านได้ ให้ติดตาม2เส้นนี้ ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ทราบว่ามีผู้แทนของแขวงทางหลวงเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็อยากจะฝากไว้ว่ามันจะมีอยู่2จุดที่ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ ทั้งที่ได้งบประมาณแล้ว เราจะต้องทำให้เสร็จนะครับครับต่อไปครับ อันนี้เป็นการศึกษาของ ชุมชนของเมืองแต่ละจุดที่เราจะต้องไปดูแลนะครับ แต่มีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับจังหวัดในพื้นที่ก็คือ มันจะมีแนวเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับ สีม่วงเนี่ยนะครับ มันจะเป็น แนวอุตสาหกรรม ซึ่งจะเชื่อมกับภาคตะวันออกคือตั้งแต่จังหวัดระยองชลบุรีขึ้นมา ผ่านฉะเชิงเทราไปปราจีนบุรี ตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผังเมือง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องผังเมืองค่อนข้างมากว่า เราได้รับการส่งเสริมก็จริงแต่หาที่ทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดระยองก็ดีในจังหวัด ชลบุรีก็ดีนะครับ แล้วก็ผังเมืองเนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยกำลัง ผลักดัน ให้มีการประกาศใช้ผังเมืองทุกจังหวัดภายในสิ้นปีนี้ แล้วบางจังหวัดก็ประกาศไปแล้ว ซึ่งการเร่งรัดประกาศผังเมืองก็จะทำให้เป็นปัญหาพอสมควร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผังเมืองในประเทศไทยเนี่ยเป็นผังเมืองในลักษณะ